สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าอุ๊ ชาแนลค่ะ
น้องอั่งเปาครับ
ครับ
แม่ยายสุขค่ะ
เอาคนอ้วนมาฝากให้แม่ยายเลี้ยงค่ะมื้อนี้ <laughs> มื้ออื่นสิป้าอูสิพากันเฮ็ดงานเนาะค่ะ เลยเอาน้องมาฝากไว้
น้อง
มาให้ไปอยู่เป็นเพื่อนยาย
น้องน่ารักค่ะ
กันกันยายลงไปลกหญ้าเขาพร้อม <laughs> ไป
หันหน้ามาลูก
อะไรยุงกัดเหรอ
ครับ เอาขาขึ้นมาเลย
วาย ไปเราไปเก็บผักมายายยายเอาเห็ดปวกให้ค่ะ
เก็บหัวกับ
ป้าอูก็สิไปเก็บผักใส่
หน่อยค่ะเดี๋ยวไปเก็บผักเด้อล่ะเด้อ
ค่ะไปแกงใส่เห็ดปวกมาพี่ลูก เดินออกมานี่ผักใส่ก็อยู่หน้าบ้านนี่ค่ะ
ครับไป
รู้จักไหม โอ้เสียงดังจังเลย คุณ โอ้ยคือแลนแห้งเนี่ยเนาะ นี่ไงคะ
นะครับ
ผักก็อยู่หน้าบ้าน
อันนี้เหรอ
เอ่อเด็ดอัตใบมันนี่ครับ เอาไปแกงใส่เห็ดปวกสดฮ้อนๆนะคะคือสิแซ่บหมู่บ้านเพิ่นได้เห็ดปวกหลายค่ะ อยู่ข้างบ้านนี่ก็อยู่ในสวนยางหลังบ้าน
อันแบบนี้เหรอครับ โอ้มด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 
มดเหรอ ถอยก่อนถอยก่อน มันใช่มดไหม
มด มดคันไฟมั้ง
มดคันไฟด้วย
ผมไม่รู้มันมันคันมาก
<laughs> ชึบชึบอั่งเปาคือว่ามีหมด <laughs> มันมันคือบ่กัดแม่ แกงแบบเห็ดปวกหวานหวานขมขมใส่กันเนาะค่ะอู้สดร้อนๆคือสิมีแรงหมู่ป้าอูบ่ได้มาเก็บนำหมู่แหมค่ะเห็ดปวกคือเป็นตาออนซอนเนาะตอนเพิ่นได้หลายหลายกัน เอาคนอ้วนมาฝากแม่ยายเลี้ยงค่ะ บ่อยากให้เพิ่นลงไปรกหญ้าข้าวหลาย <laughs> เอาหลานมาให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ไปหลายก็อันนี้เนาะค่ะ ย้านไปเป็นลมเป็นแล้งนำอั่นไร่นาบ่มีไผเห็นเดะอยู่ผู้เดียว เอาไปไสล่ะอั่งเปา
เข้าบ้านยายบ้านป้าแล้ว
มาก็ว่าลูกค่ำค่ะ คุณแม่ยายเตรียมของอ๊อเจ๊าะแจ๊ะให้
อืม
สิไล่ลูกกลับบ้าน
มาทำน้ำทาง
ไปหาค่ำนำทางค่ะ เพิ่นว่าไปเดินทางกัน
อืมเดินทางคำ
ผู้เดียวเนาะ แล้วงั้นออมแอมค่ะ เพิ่นก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนเพราะว่า
ได้เห็ดปวกค่ะ ให้ไปฝากพ่อนมค่ะ เห็ดปวกสวยๆ
เอ่อ
แต่ดอกงามๆป้ารุ่นกับลุงจานเก็บมาค่ะ
โอ้ยังอันนึง เอาไปกินกับซุปหน่อไม้อิหยังก็เฮ้อเขาเอิ้นหยังก็ขิงทรายเราจะไปเก็บขิงทรายต่อ
อืม
นั่นค่ะ
อู้หน่อไม้ให้ละค่ะอู้หน่อไม้ให้ไปซุปสู่พ่อนมกินค่ะ
อูหน่อไม้
อันนี้ก็กล้วยค่ะ
มา
กล้วยมาจากหน้าพ่อนมล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ กล้วยค่ะ
นี่ค่ะกล้วย
มาจากหน้าพ่อนมพ่อบุญเอามาบาง ห้าโมงนี่ล่ะค่ะ
หน้า หน้าธงอันปะอูเป็นตัดหญ้านะคะ หน้าธงบันนา
กล้วยพ่อบุญเอามาสองเครือ ก็เลยเอาฝากลุงเอเครือหนึ่งค่ะ เอาไว้เครือหนึ่งสู่กันกิน
โอ้มื้อ ตุ้ยนุ้ยมาหาติซื้อของมาฝากบ่
จ้ะ ซื้อของมาฝาก
อืม
ซื้อหมากไม้มาฝาก
รู้จักความเด้ตุ้ยนุ้ย
เออเพิ่นว่ายามเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นก็แม่ยายก็ดูแลเอาข้าวเอาน้ำไปให้กินปิ้ง ย่างไก่ไปให้กิน
<laughs> อันนั่งเมืองเพิ่นนั่น กินอยู่มื้อนั้นโอ้ปิ้งไก่คือตาแซ่บแท้วะ
อืม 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 ยายที่เตือนยายเขาที่แรกปิ้งเนื้อไป ยายตรวจบ่ให้กินย้านเป็นงัวสีขาวสีหยังย้านพิษไข้
อ๋อ
กลับมาปิ้งย่างไก่ไปให้ใหม่
หุ่น <laughs> สองรอบนี่จ้ะค่ะฉันเอาเนื้อไปให้แล้วบ่แม่นยายตรวจสั่งกลับมาปิ้งใหม่อีก
<laughs> ปิ้งไก่ไปให้บัดนี้
อืม
ก็เลยอีโตนยายซื้อของมาฝากค่ะ
<laughs>
ก็มี น้ำใจจากน้องตุ้ยเพิ่นว่าไว้ยายซื้อนม
อืม
ยายซื้อนมกินสองพันว่าซั่น
โอ้
เออ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะลูกเนาะว่าซั่นดอกมีเงินคำก็แบ่งปันกันใช้ตัวเนาะลูกว่าซั่นดอกเพิ่นก็หัว
<laughs> น้องก็น่ารักเนาะค่ะ ตุ้ยนุ้ยเพิ่นก็รู้จักอันความรู้จักอันนี้
อืม
เรือนเราก็ เพิ่นก็ดีกับเรือนเราเนาะค่ะก็
อืม
อยู่นี่ก็รักน้องแบบเอ็นดูน้องหมดกันหมดทุกคนน่ะค่ะ
เออแต่ว่าลูกหลานไกลบ้านไกลเรือนบ่มีหวดข้าวบ่มีหม้อข้าวหม้อน้ำก็ลีโตนมีหยังก็อยากให้กินล่ะค่ะน้องตุ้ยก็ได้ฮักคือลูกคือหลานนี่ล่ะค่ะมาอยู่นำก็ได้
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็อยู่นำผู้ใหญ่บ้านพู้นล่ะค่ะแต่ว่าแม่ยายก็เที่ยวไปคุมื้อค่ะ
อือฮึ
มีหยังก็เอิ้นกันกิน
ยายก็เที่ยวเอากับข้าวไปส่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็ตามปกติของเอ้ามันคือมืดคักแท้
เออ อืม
ของยายล่ะค่ะ เพราะว่าเลาก็เฮ็ดกับข้าวไปส่งคุณยายทวด
อืมบ้าน
เกือบทุกมื้อเนาะค่ะ
จ้าคุณยายทวดก็ตุ้ยมามากินแม่ยายเอาโน่นเอานี่มาส่งจั่งซี้นะค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เอิ้นตุ้ยนุ้ยกินนำ เบิ่งแยงกันตลอดล่ะค่ะกับตุ้ยนุ้ย มาลิโตนว่าเพิ่นคนไกลบ้านไกลพ่อไกลแม่ มาลิโตน ฮัก มีหยังก็อยากให้กินล่ะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนนิสัยดีอยู่ดอกตุ้ยก็ได้นิสัยดีเรียบร้อยเป็นคนจริงใจในการทำการทำงานล่ะค่ะ
อืม
รู้จักรับผิดชอบการงาน เฮ็ดออกมาก็ได้ดีเบิดล่ะค่ะ
อืม
ถ่ายทำอันนู้นอันนี้ให้พยาบาลก็ได้ดี
ก็ได้ดีน่ารักเด้เพิ่นก็เฮ็ดให้หลานคุณแม่ยายสุขเนาะค่ะ
อืม อืม
รู้จักความรู้จักอันนี้เด้น้องเคสเอา กล่อง สิไปนั่งทางใดทางพี่
มันนี่
แม่ยายต้องหมุนใหม่เออ <laughs> อย่าสิลืมเก็บผักอันนี้เด้นี่
มันมืดบ่ เออมันมืดติ
ผักไปกินเออนี่แจ้งแล้ว
เออแจ้งแจ้ง
ผักไปกินกับซุปหน่อไม้อันขิงทรายเนาะค่ะเขาเอิ้นอิหยังก่อ
ขิงทราย
ขิงทรายกระส่ายบ่หรือหยังเอออันเดียวกันเนาะ
กระซ้าย เออบ้านเราเอิ้นขิง บ้านนอกเอิ้นขิงทรายบ้านในเมืองก็เอิ้นกระซ้ายล่ะค่ะ
<laughs>
อืม
เอาหลานมาส่งเพิ่นเพิ่นก็หน้าบานๆเด้ค่ะมื้อนี้ <laughs> เพิ่นสิมีหลานอยู่นำ ไอ้ตะกี้บ่ค่ะ อั่งเปาเนาะส่ำอยู่แต่พี้เด้วันเสาร์วันศุกร์ยามมื้อแลงวันศุกร์จั่งซี้ แต่คุณยายเทพอยู่คุณยายเทพอั่นเข้าอำเภอเลาก็ไปแวะเอาประจำนะคะมาอยู่นำคุณยายสุข หลังหลังใหญ่มาบาดเพิ่นก็ติดเอื้อยเพิ่นแล้วบาดนี้ <laughs> บ่ค่อยมาหายายนะค่ะมาก็มาอยู่แต่ว่าคันแม่กลับก็กลับนำจั่งซี้นะค่ะบัด แต่ว่ามื้อนี้มาว่าสิอยู่อยู่หั้นเดี๋ยวจะมาเฝ้าร้านให้ป้ารุณเพิ่นว่า
อื
<laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ยายสุขนะ
ม เป็นเพื่อนแม่ยาย
กันอยากให้น้องมาล่ะค่ะก็คือป้าอูว่าล่ะบ่อยากให้ยายเลาลงทุ่งหลาย อั่นบอกบ่ฟังก็ต้องเอาหลานมาไว้ให้เลาเลาจั่งสิบ่ได้ลงไปเนาะค่ะ แต่ว่าคันอั่นผู้เอื้อยมานำค่ะออมแอมมานำจั่งซี้บัดเพิ่นก็ถิ้มหลานเดะค่ะนั่น ยามป้ารุณอยู่ป้ารุณอยู่นำหลานเด้อแม่สิลงไปอั่น
ไปแป๊บเดีย ว
รกหญ้าข้าวแป๊บหนึ่งหั้นค่ะ
ประมาณสองชั่วโม
ก็เลยมื้อนี้
ง
มื้อนี้ก็เลยเอามาแต่อั่งเปานะค่ะ <laughs> เลาจั่งสิหาข้ออ้างไปบ่ได้ <laughs> ป้ารุณมาแต่ไส
แต่อั่งเปา
ซื้อกับข้าวบ่
อืม
บ่มีหยัง
อืม
ว้าย
เอาอั่งเปามาตักน้ำแข็งให้ป้าช่วย
ไปส่งผู้เดียว
<laughs> อั่งเปามาเรียนเรียนส่งน้ำนำป้าค่ะ
ป้า
<laughs> พ่อค้าน้อยเราซุมื้อนี้ไปโรงเรียนเพิ่นก็หาของไปขายโรงเรียนเดะค่ะนั่นน้อยน้อยนั่น
ได้อีหยังล่ะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคือมืดอยู่ลูก
สวัสดีค่ะป้ารุณจัก
คือมาเล่งแสงถึง
เจ้าต้องนั่งลงนิดนึงมันก็แจ้งอยู่เดะเรานั่ง <laughs> ยากนำกล้องเด้อค่ะ อั่นใช้ก็ยังบ่ทันได้เป็นอยู่ มันก็ขึ้นหลายแล้วมันก็บ่แจ้ง ใส่ไฟเยอะเยอะ <laughs> ว้าวบ่ได้เปิดไฟทางนี้
ค่ะรุนค่ะเพิ่นค่ะ
เบิ่งค่ะเบิ่งผู้ขายน้ำเด้อนั่น อันลอยๆแหละๆแล้ว
ข้าวบ่ได้กิน
เพิ่นเมื่อยบ่
อีก
เพิ่นเฮ็ดแล้วนั่งลงนิดนึง
ประมาณจัก หนึ่งเดือนคือสิหุ่นดีอยู่เนาะค่ะป้ารุ่น <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีอยู่ค่ะ
เออนั่นเด้ <laughs> เพิ่นกำลังหุ่นดีเด้อค่ะเพราะแต่เพิ่นไปเรียนเฮ็ดน้ำมานี่
เนี่ยไอ้ รู้สึกว่าเพรียวๆขึ้นอยู่ค่ะ
อัน ยามมื้อเช้า อั่น ก็ทั่วสิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่แล้ว บัดหมู่มาก็เลยไปเลยเลยตำเลยนะ
บ่ค่อยได้กินข้าว อั่นว่างหั้นนั่นพากันเห็นเพิ่นนั่งกินข้าวค่ะบ่รู้ว่าข้าวข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเพิ่น
เออ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
<laughs> ข้าวเที่ยง
ดูป้ารุ่นสาวขึ้นเยอะตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยว จักหน่อยก็สิเตรียมตัวเป็นอิหยังก็สาวแม่ค้าเตรียมตัวเนาะ
เออ
เออ
ก็ต้องมีการไปเปลี่ยนอิหยังก็เสื้อผ้าหน้าผม <laughs>
เปลี่ยนลุคเอ้า เอ่อนั่นเนาะค่ะ มื้อนั้นอยู่ในช่องของอั่นป้าอุคลิปใดเนาะเพิ่นว่าบอกป้ารุนเปลี่ยนทรงผมหน่อย
อ้าว
<laughs> เปลี่ยนลุคหน่อยเพิ่นว่า
ไปแล้วมื้อนั้นว่าจะไปเฮ็ดทรงแบบดัดดัดจักหน่อย
เออ
ให้เพิ่นเป็นอันนี้มาบัดนี้
เออ
ไอ้ช่างเสริมสวยว่าดัดบ่เป็นว่าซั้น
โอ
เอา
้
ก็เลยได้แต่ย้อมซื่อซื่อ
ร้านใหม่ร้านใหม่ <laughs>
เพราะว่า อั่น คือว่าล่ะป้ารุนทรงนี้มาตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ <laughs>
เป็นแม่ค้าต้องเปลี่ยนทรงใหม่แล้วเนาะค่ะ
เออต้องสวยสวยดูดีละบาดนี้
เอาแบบใดนะ
แต่งหน้าทาปากพู้นบ่จักค่ะบาดนี้
บัดนี้ก็สิไปเพิ่งน้องหญิงมาสอนแต่งหน้าให้อยู่
เอ
เออ ก็ทำ
อ แล้วมาอยู่บ่มื้อนี้เอ้ยหญิง
<laughs> บ่เห็นเดะ
ก็จะทำเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีขึ้นล่ะค่ะ
อ๋อ
ให้มันเป็นทางการซะก่อน
เออ
แต่ว่าตอนนี้เอาจั่งซี้ล่ะซะก่อน <laughs>
เป็นทางการตอนนี้ยังรออยู่ค่ะ
<laughs>
ลูกจันยังทำห้องบ่ทันเสร็จค่ะ
ไอ้ โอ้ ตอนนี้เพิ่นค่ำแล้วเนาะ น้องอูย่างไปบ่ได้
เออ
มืด
ไปเมืองบ่ได้แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นก็มา
มื้ออื่นก็มา
อืมอื่นป้าอุก็มา
บ่ มื้ออื่นคันสิมาโทรบอกก่อนแหน่เด้อ บัดห่ามีของสั่ง
โอ้เออมื้ออื่นก็สิแลงๆเติบพู้นล่ะเฮ็ดงานซะก่อนโอ้ค่ะเดี๋ยวนี้มันก็ค่ำลงเรื่อยๆแล้วเนาะ
เออ เพราะว่าไอ้ห่าบางอย่างน่ะป้ารุนซื้อมาไว้อย่างละอัน มันบ่แม่น
อ๋อบ่แม่นหยังมันบ่พอมัน
บ่
มันบ่
มันต้องมี
พอ
พอค่ะ
มันต้องมีแบบเอ่อตุนไว้บัดห่ามันเบิดมันก็สิได้อันนี้โลดแม่น
อืม
แม่นเพราะว่าตอนนี้ยังใช้แต่ของที่
บ่เออ
ที่ทางไอ้ครูสอนเพิ่นเอามาให้นะ
เออ
เราบ่ทันได้ซื้ออิหยังเพิ่มเติม
อ๋อค่ะค่ำแล้ว <laughs> ยายสุกเลาสิเป็นห่วงอั่นจั่งใดคลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะค่ำทางกลับเดี๋ยวยายเลาสิเป็นห่วงก็
ค่ะ
อืม
ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของป้าอู Channel กับช่องของป้ารุ่นพาเพลินนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ